สวัสดีครับ วันนี้ เจอกันอีกแล้ว CHIN SHOP Trick วันนี้จะมาบอก วิธี ตั้งสายคลัตช์ เผื่อใครอยากเปลี่ยนสาย ด้วยตัวเอง อันนี้เราไม่บอกวิธีเปลี่ยนแล้ว วิธีเปลี่ยนเคยบอกไปแล้ว อันนี้คือวิธีตั้งก็คือ เมื่อเราเปลี่ยนสายคลัตช์เสร็จ เมื่อเราเปลี่ยนสายคลัตช์เสร็จอะไรเสร็จใส่เข้าไปเรียบร้อย เรามาตั้งไขน็อตตัวนี้ ให้แค่ตึงมือ ไขทางซ้ายย้อนกลับ ไขทางซ้ายย้อนกลับ แค่ตึงพอตึง ปึ๊บเราก็จะใส่ ไอ้ตัวนี้ ของเดิมมันจะมีเหลี่ยมมัน เห็นไหมมันจะมีเหลี่ยมมันอยู่ ถ้ามันไม่ตรงเราก็ขยับ ให้มันตรงพอเข้าไปปุ๊บ เราก็บิดซ้ายนิดนึง เพื่อให้เหลี่ยมมันล็อกมันจะไม่หลุด แต่ก่อนที่จะใส่ตัวนี้ลืมบอกก่อนที่จะใส่ตัวนี้ เราคลายตัวนี้ให้สุดก่อน แล้วก็คลายตัวนี้ให้สุดปุ๊บแล้วค่อยมาตั้งตัวนี้ ตั้งตัวนี้ตามวิธีเมื่อกี้พอตั้งไขเสร็จปุ๊บ เรามาดูตรงนี้ <coughs> มือเบรก มันจะมีเห็นไหมนี่ เสร็จแล้วเราก็มาตั้งนี่ ตั้งที่สาย เราจะไข คลายออกไปเรื่อยๆแล้วดูกล้ามเบรก กล้ามเบรกมันจะ ยืดระยะออกมา เราคลายจนแค่มันสุด ตึงพอดี พอมันออกมาสุดตึง ระยะมันจะนิดนึง นี่คือได้แล้ว พอได้เสร็จปุ๊บเราก็ล็อกล่าง น็อตตัวเมียเบอร์14กับตัวบ้องมันเบอร์13ล็อกแต่ยังไม่ต้องล็อกให้อยู่ ปั๊บแล้วเราก็สตาร์ทรถ test ดู วิธี test ก็คือ คลัตช์ที่พอดีนะนี่ใกล้ๆก็คือเวลาเรากำมิด เราปล่อยครึ่งหนึ่งรถไปปาบ แต่ถ้ากำมิด เราปล่อยนิดเดียวรถไปแต่ว่าคลัตช์นิ่ม แต่ถ้ากำมิดปล่อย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 จนจะหมด รถเพิ่งจะไปอันนั้นคือคลัตช์แข็ง คลัตช์ที่ดีคือกำมิดปล่อยครึ่งกำมิดปล่อยครึ่งพอแค่นั้นได้ที่ก็จบ โอเค นะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ